สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก ฟิลโฟเดนผงาดเป็นพ่อค้าแข้งคนแรกที่สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สาม นัดที่เรือใบสีฟ้าเปิดบ้านไล่ต้อนฮัดเดอร์ฟิลด์ ห้าต่อศูนย์ ที่สนามเอติฮัดสเตเดียม เมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม โฟเดนเบิกประตูแรกของเกมให้ทีมเจ้าบ้านได้ในนาทีที่ สามสิบสาม และซัดเพิ่มอีกเม็ดนาทีที่ หกสิบห้า พาทีมนำหน้า สี่ต่อศูนย์ ก่อนที่แชมป์เก่าจะกำชัยไปอย่างขาดลอย ห้าต่อศูนย์ ต่อการสอยตะข่ายเม็ดแรกของเกม มีการเผยว่าเป็นประตูที่ เจ็ดสิบ ของเขากับแมนซิตี้และทำให้เจ้าตัวเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงประตูในถ้วย เอฟ เอ คัพได้ตลอดทั้ง หก ปีที่ผ่านมา โดยไม่นับรวมในเกมรอบคัดเลือกนอกจากโฟเดนจะโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นแล้ว เจ้าบ้านยังต้อนรับการกลับมาลงสนามในฐานะตัวสำรองของเควินเดอบรอยด้วยหลังจากดาวเตะทีมชาติเบลเยียมเจ็บไปนานตั้งแต่เกมเปิดซีซั่นเมื่อเดือนสิงหาคม จนต้องเข้ารับการผ่าตัดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ทั้งนี้โฟเดนยิงประตูแรกในเกม เอฟ เอ คัพของเขาในรอบ สาม แมตช์ถล่มรอตเธอร์แฮม เจ็ดต่อศูนย์ เมื่อปี สองพันสิบเก้า ก่อนสร้างสถิติดังกล่าวได้ในที่สุด มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้แสดงความแฮปปี้มากเป็นพิเศษที่เควินเดอบรอยกลับมาลงเล่นได้ในเกม เอฟ เอ คัพรอบ สาม นัดเปิดบ้านไล่ทุบฮัดเดอร์ฟิลด์ยับเยิน ห้าต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม กัวร์ดิโอลานายใหญ่ทีมแชมป์เก่าแสดงความประทับใจอย่างแรงที่จอมทัพทีมชาติเบลเยียมกลับมาลงเล่นได้หลังเดี้ยงไปตั้งแต่เกมเปิดซีซั่นและหลังลุกจากซุ้มข้างสนามเดอบรอยก็สำแดงในทันทีด้วยการโชว์ความเหนือชั้นผ่านบอลให้เชเรมี่โดกูคลำเป้าหลังจบเกมการแข่งขันเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้กล่าวเปิดใจเอาไว้ว่าเราดีใจมากที่ได้เควินเดบรอยกลับมาเพราะเขาช่วยพาทีมชนะเป็นเรื่องสำคัญที่เราได้เขากลับมาหลังจากบาดเจ็บไปนานเขาจะช่วยเราจากความสามารถของเขาแต่ผมไม่ต้องการโยนความกดดันทั้งหมดไปที่เควินเดบรอยเพราะมันไม่ยุติธรรมต่อเขาแน่นอนว่าเขามีความสามารถพิเศษและมีคุณภาพที่ทำบางอย่างได้ชนิดที่ยากจะหาใครทำได้เรามีนักเตะในแดนกลางที่รักการวิ่งเควินมีความสามารถพิเศษตรงนี้เขาพอใจที่ได้กลับมาหลังจากบาดเจ็บไปนานสามเดือนเขาแอสซิสต์ให้เชเรมี่โดกูทำประตูได้ทันทีเป็นเรื่องที่เยี่ยมมากที่ได้เขากลับมาเป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าว มากันต่อที่การตัดเกรดนักเตะแมนซิตี้เกมเปิดบ้านถล่มฮัดเดอร์ฟิลด์ ห้าต่อศูนย์ ในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อคืนที่ผ่านมาเรามาเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูสเตฟานออเตการับไป หก คะแนนออเตกาแทบไม่ได้สัมผัสบอลเลยแต่เมื่อเจอบททดสอบก็สามารถป้องกันไม่ให้เสียประตูได้โดยเฉพาะจังหวะหลุดเดี่ยวของซอบาโทมัสผู้เล่นคนต่อมามานูเอลคันจีไม่สามารถให้คะแนนได้เพราะถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ต้นเกมหลังจากมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าผู้เล่นคนต่อมารูเบนดิอาสรับไป หก คะแนนนี่เป็นหนึ่งในไม่กี่เกมที่ดิอาสเจองานสบายหน่อยเพราะฮัดเดอร์ฟิลด์แทบไม่ได้สร้างความอันตรายให้เกมรับแมนซิตี้เลยผู้เล่นคนต่อมายอชโก กวาดิโอรับไป หก คะแนนนี่น่าจะเป็นเกมแรกเลยที่กวาดิโอได้ยืนในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดแต่กลับไม่สามารถโชว์ฟอร์มในระดับที่ถูกคาดหวังได้กระนั้นก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรจนน่าเกลียดผู้เล่นคนต่อมาเซอร์คิโอ โกเมสรับไป หก คะแนนเซอร์คิโอ โกเมสได้ออกสตาร์ตตัวจริงไม่บ่อยนักและต้องชื่นชมที่คว้าโอกาสของตัวเองกับผลงานที่น่าประทับใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของเกมรุกผู้เล่นคนต่อมาริโก้ ลูอิสรับไป หก คะแนน ริโก้ ลูอิสเริ่มต้นบทบาทกองกลางก่อนถอยไปยืนแบ็คขวาเมื่ออาคันจีถูกเปลี่ยนตัว แต่ก็ยังมีส่วนในเกมรุกสำหรับจังหวะประตูของอัลวาเรสผู้เล่นคนต่อมามาเตโอโควาซิชรับไป เจ็ด คะแนน มาเตโอโควาซิชฟอร์มถือว่าใช้ได้เลย คุมเกมแดนกลางได้อยู่หมัด รวมถึงกรองเกมรุกของทีมเยือนไม่ให้ถึงแดนหลังของทีมได้ง่ายๆด้วย ผู้เล่นคนต่อมาออสการ์บ๊อบรับไป แปด คะแนน ออสการ์บ๊อบทำได้ดีแทบตลอดเมื่อได้รับโอกาส ผลงานแบบนี้แมนซิตี้คงไม่ต้องไปหาปีกขวาที่ไหนอีกสักพักเลย ด้วยการสัมผัสและวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมเชื่อว่าออสการ์บ๊อบจะมีอนาคตที่สดใสรออยู่ ผู้เล่นคนต่อมาฟิลโฟเดนรับไป เก้า คะแนน ฟิลโฟเดนต่อยอดฟอร์มที่สุดยอดได้อย่างต่อเนื่อง น่าเสียดายที่อดทำแฮตทริกเพราะโดนเปลี่ยนตัวก่อน แต่การกลับมาของเดอบรอยอาจทำให้เขาต้องเปลี่ยนตำแหน่งในเร็วๆนี้ ผู้เล่นคนต่อมาแจ็คกิลิตรับไป หก คะแนน แจ็คกิลิตได้บอลเยอะแล้วตัวรอดได้เก่งเหมือนเคย แม้การลากแหวกหนีแนวรับไม่ได้หวือหวานัก แต่สร้างประโยชน์ให้กับทีมได้บ่อย เสียดายที่ไม่มีชื่อทำประตูและแอสซิสต์เลย ผู้เล่นคนต่อมาฮูเรียนอัลวาเรสรับไป เจ็ด คะแนน ผลงาน หนึ่ง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ทำให้กัวเดียล่าคงเบาใจขึ้นเยอะที่จะได้อัลวาเรสลงเป็นตัวจริงเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหากว่าฮาแลนด์ยังไม่ฟิต มากันต่อที่ผู้เล่นตัวสำรองที่ได้ลงสนาม เรามาเริ่มต้นกันที่ผู้เล่นคนแรก มาเทอุส นูเนสลงแทนอาคันจีนาทีที่ สิบแปด รับไป หก คะแนน นูเนสดูโลกๆในช่วงแรกก่อนดีขึ้นเรื่อยๆ และช่วยทีมได้ในหลายจังหวะ ผู้เล่นคนต่อมาเควินเดบรอยลงแทนแจ็คกิลิตนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด รับไป เจ็ด คะแนน เควินเดบรอยแค่ลงมาเรียกความฟิตก็ทำให้แฟนบอลใจชื้นแล้ว แต่แอสซิสต์ของเขาเหนือคำบรรยาย ผู้เล่นคนต่อมาเชเรมี่โดกูลงแทนฮูเรียนอัลวาเรสนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด รับไป เจ็ด คะแนน เชเรมี่โดกูเป็นอีกคนที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาและทำหนึ่งประตูในเกมนี้ ผู้เล่นคนต่อมาไมก้าแฮมิลตันลงแทนโฟเดนนาทีที่ เจ็ดสิบหก รับไป หก คะแนน ไม่รู้สึกประหม่าเลยสำหรับเกมแรกของเขาที่เอติฮัดสเตเดียม และมากันที่ผู้เล่นคนสุดท้ายจาคอบไรท์ลงแทนมาเตโอโควาซิชนาทีที่ เจ็ดสิบหก รับไป หก คะแนน นี่นับเป็นการประเดิมสนามนัดแรกให้กับทีมชุดใหญ่ของจาคอบไรท์และก็ไม่ได้แสดงความผิดพลาดออกมา มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา ฟิลโฟเดนกองกลางของแมนซิตี้ยืนยันว่ากำลังสนุกกับการเล่นฟุตบอลของตัวเองหลังทำอีก สอง ประตูในเกมที่ถล่มฮัดเดอร์ฟิลด์ ห้าต่อศูนย์ โดยหลังจบเกมการแข่งขันฟิลโฟเดนได้กล่าวเปิดใจเอาไว้ว่าเราทุกคนก็ต่างตื่นเต้นกับผลงานของการแข่งขัน มันยากเล็กน้อยที่จะเจาะพวกเขา ประตูแรกที่ผมยิงได้นั้นสำคัญมาก จากนั้นเราก็มีจังหวะมากขึ้น และเราก็คว้าโอกาสได้ดี น่ายินดีกับผลการแข่งขัน นี่ไม่ใช่ทีมที่เล่นด้วยง่ายเลย เมื่อพวกเขาทุ่มเททุกอย่างเพื่อเอาชนะเรา แต่ผมคิดว่าวิธีที่เราจัดการกับตัวเองไม่ร้อนรนเล่นฟุตบอลของเราต่อไป เราพอใจกับผลการแข่งขัน ทีมจัดการมันได้ดี ดูเหมือนว่าเราจะเจอกับทีมที่ตั้งรับลึกบ่อย แต่เรารู้ว่าเราจะต้องคาดหวังอะไร เราแค่ต้องอดทนหาพื้นที่และเปลี่ยนจังหวะต่อไป และหวังว่าพวกเขาจะเปิดพื้นที่และเหนื่อยล้า เราบุกในเวลาที่เหมาะสมและดุดัน ดังนั้นมันจึงเป็นผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม ตอนนี้ผมกำลังสนุกกับฟุตบอลของตัวเอง อยู่ในพื้นที่ระหว่างลาย นี่คือจุดที่ผมอยากอยู่ ผมต้องการช่วยทีมต่อไปไม่ว่าจะทำประตูหรือแอสซิสต์และเป็นผู้เล่นที่เป็นตัวตัดสิน ผมพยายามทำทุกอย่างนั้นในทุกๆเกม ฟิลโฟเดนกล่าวมากันที่ประเด็นข่าวต่อมา แมนซิตี้จะตัดสินใจรอจนถึงช่วงตลาดซัมเมอร์ถึงค่อยลงมือทาบทามโยชัวคิมิชกองกลางจากไบเยิร์นมิวนิกที่เชื่อว่าค่าตัวจะถูกลงได้อีก เดลี่มิลเลอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าโยชัวคิมิชยังคงเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในใจของกัวดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้หลังจากเคยเป็นเจ้านายลูกน้องกันมาเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งที่ไบเยิร์นมิวนิกโยชัวคิมิชย้ายจากแอร์เบไลซิกที่ตอนนั้นเล่นอยู่ในลีกาสองมาร่วมทีมไบเยิร์นมิวนิกเมื่อเดือนมกราคมปี สองพั พันสิบห้า ในช่วงเวลาของกวาร์ดิโอลาที่ส่งลงประเดิมสนามในเกมบุนเดสลีกาและกลายเป็นตัวหลักของเสือใต้เข้าสู่ฤดูกาลที่ เก้า แล้วกวาร์ดิโอลาที่อำลาบาเยิร์นมิวนิกมาคุมแมนซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก มีความปรารถนามาโดยตลอดที่จะได้ร่วมงานกับคิมมิอีกครั้งใน premierleague แต่อุปสรรคสำคัญคือเสือใต้ไม่ต้องการปล่อยตัว และตอนนี้ก็เรียกค่าตัวสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ขณะที่มีสัญญาเข้าสู่ สิบแปด เดือนสุดท้าย โดยแมนซิตี้จึงหวังว่าค่าตัวของคิมมิจะลดลงครึ่งหนึ่งเหลือราวๆ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ เพราะสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกจะเข้าสู่ปีสุดท้าย เป็นการบีบว่าจะยอมขายหรือเสี่ยงที่จะเสียฟรีเมื่อถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า เพราะกองกลางวัย ยี่สิบแปด ปีมีท่าทีชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าไม่ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เควินเดบรอยกองกลางทีมชาติเบลเยียมยังคงตกเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของสโมสรแห่งซาอุดิอาระเบีย แต่การเดินหน้าคว้าตัวจะเป็นในช่วงตลาดซัมเมอร์ไม่ใช่เดือนมกราคม สื่อฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าสโมสรดังแห่งซาอุดิโปรลีกภายใต้ความดูแลของ Public Investment Fund ยังคงใส่ชื่อเควินเดบรอยเป็นเป้าหมายสูงสุดที่ต้องการให้ย้ายมายกระดับลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบียในฤดูกาลหน้า เควินเดบรอยยังคงมีสัญญากับแมนซิตี้จนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า หรือจนจบซีซั่นหน้า โดยสโมสรซาอุดิอาระเบียพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้มากกว่าที่จะทาบทามในเดือนมกราคม เหตุผลที่สโมสรซาอุดิอาระเบียยังไม่พร้อมทุ่มเงินในช่วงตลาดต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นเพราะปัญหาบาดเจ็บของเดอบรอยที่ต้องเผชิญอย่างต่อเนื่องในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลนี้ ดังนั้นกองกลางวัย สามสิบสอง ปีจะต้องพิสูจน์ความฟิตให้เห็นในช่วงครึ่งซีซั่นหลังสำหรับเควินเดอบรอยเป็นพระเอกของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่พาแมนซิตี้คว้า สาม แชมป์ประกอบไปด้วย premierleague เอฟ เอ คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม โดยเขาลงเล่นไปทั้งสิ้น สี่สิบเก้า เกม ยิงไป สิบ ประตูกับ ยี่สิบเก้า แอสซิสต์รวมทุกรายการ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ